อาศัยเหตุผลดังกล่าวข้างต้น ศาลรัฐธรรมนูญมีมติเสียงข้างมาก จึงวินิจฉัยว่า สมาชิกภาพของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จึงอยู่แล้วไม่สิ้นสุดลง ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 180 ประกอบมาตรา 90 และมาตรา 91 วรรค 1 วงเล็บ 5
ควันหลงเลิกพรรคประชาชนปฏิรูปทำให้สสของพรรคสามารถหาสังกัดใหม่ได้ภายใน 60 วัน มีผลทำให้ไพบูลย์ นิติตะวันเป็นสสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐแบบไม่มีลำดับ ซึ่งก่อให้เกิดความปริวิตกจากบรรดานักนิติศาสตร์และรัฐศาสตร์อย่างกว้างขวาง ตัวอย่างที่เป็นรูปธรรมในขณะนี้คือพรรคประชาธรรมไทยที่มีนายพิเชษฐ์ สถิรชวาล สสบัญชีรายชื่อเตรียมทำหนังสือขอเข้าไปอยู่กับพรรคพลังประชารัฐหลังคณะกรรมการการเลือกตั้งมีมติให้ยุบพรรคเมื่อวันที่ 9 สิงหาคมที่ผ่านมา และจะมีการประกาศในราชกิจจานุเบกษา วันที่ 18 พฤศจิกายนนี้ หากจะย้ายพรรคสามารถทำได้หลังวันดังกล่าว คำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญกรณีไพบูลย์ถือเป็นคุณูปการ เพราะตามรัฐธรรมนูญฉบับแก้ไขพรรคขนาดเล็กขับเคลื่อนไม่ได้ที่ผ่านมาได้รับการดูแลจากพรรคพลังประชารัฐหากไปต่อไม่ไหวก็พร้อมรับเข้าไปอยู่ด้วย อดีตที่ปรึกษากรรมการร่างรัฐธรรมนูญเจตโทนวนิกยอมรับว่าในกฎหมายมีช่องว่างให้ทำได้ แม้จะไม่ใช่เจตนาของผู้ร่าง หากมีการแก้กฎหมายในครั้งหน้าต้องระบุให้ชัดเจนว่า ห้ามไม่ให้เลิกพรรคการเมืองในระหว่างสมัยประชุม หรือห้ามเลิกพรรคการเมืองในปีแรกหรือจะห้ามอะไรที่ยังนึกไม่ถึงไว้อีกเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาเช่นว่านี้ บนพื้นฐานที่ว่า พรรคการเมืองหาเสียงไว้กับประชาชนอย่างไรทำไมพรรคการเมืองที่ตั้งขึ้นมาดำเนินการได้เพียงปีเดียวสมัยเดียวถึงจะเลิกพรรค คิดทำพรรคการเมืองเพียงปีเดียวสมัยเดียวก็ไม่ควรตั้งพรรคการเมืองให้เสียเวลา กฎหมายประเทศไทยใช้แบบดิ้นได้มากเกินไปที่ผ่านมาพรรคจิ๋วพรรคเล็กสร้างปัญหาทางการเมืองสารพัด การออกแบบกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญใหม่ต้องคำนึงถึงเรื่องแบบนี้ หากปล่อยให้เป็นไปปัญหาการควบรวมพรรคระหว่างสมัยประชุมที่พยายามไม่ให้เกิดขึ้นก็จะอุบัติขึ้นอีก ถ้าเลิกพรรคการเมืองระหว่างสมัยประชุมสสอาจต้องพ้นสภาพ ถือว่าพรรคไม่มีความสามารถในการดำเนินงานทางการเมืองให้ลุล่วงเจตนารมณ์ที่หาเสียงไว้กับประชาชนได้ ไพบูลย์โมเดลจะเป็นต้นแบบให้พรรคการเมืองอื่นดำเนินรอยตามหรือไม่ วิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีระบุว่า ถ้าทำได้ไม่ผิดคนอื่นก็ทำได้ไม่แปลก แต่ถ้าจะทำตามก็ทำตามให้เหมือนเพราะถ้าทำไม่เหมือนอาจจะแปลความเป็นอย่างอื่นได้ พรรคการเมืองไหนสนใจไพบูลย์โมเดลก็ลองทำดู